สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Carat&Secret ประจำคอลเลกชันที่
ค่ะ
27 เทปที่ 1 อยู่กับคุณตั๊กอดิชาและดิฉันออฟจิรายุค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับเราสองคนเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ กับรายการ Carat&Secret เราจะไม่ให้ใครมาประจำแทนที่เรา
ค่ะ ถูกต้องนะคะ เห็นเราสองคนแน่นอนนะคะ คอลเลคชันใหม่มาแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วมาแล้ว
นะคะวันนี้ค่ะ 27 แล้วนะคะท่านผู้ชม อย่าปล่อยให้เวลาหลุดลอยไปแล้ว โดยที่คือชอบเลยไม่ได้สั่งจอง
ใช่แล้ว
เพราะว่า1 คอลเลคชัน7 วันเท่านั้นนะคะ 1 สัปดาห์ไม่ใช่แบบ
แป๊บแป๊บนะ
ใช่ไม่ใช่นานนะ
1 วันแป๊บเดียวคุณตั๊ก7 วันก็แป๊บเดียวเท่านั้น
รู้สึกไหมว่าเหมือนเพิ่ง เล่นน้ำสงกรานต์มาใช่ไหม
ใช่ใช่รู้สึกถึงไปแค่เพิ่งจะปีใหม่มาเองด้วยซ้ำไป
ใช่ถูกต้องเห็นไหมคะเวลานี่แหละเขาบอกว่าเวลาไม่เดินย้อนกลับนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดินหน้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เช่นเดียวกันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
วันนี้เราก็มากับคอลเลคชันใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคอลเลคชันประจำเดือน
กรกฎาคมค่ะซึ่งเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ
มาอีกแล้วโปรโมชั่นพิเศษให้คุณผู้ชมได้
มาดู
สะสมยอดนั่นเองนี่เลย
ใช่แล้วค่ะนี่เลยนะคะ กับมีดเซรามิกคุณออฟ
ค่ะ
สวยมากๆเลยนะคะ
สวยมาก
ตามกติกาง่ายๆเลยท่านผู้ชมนะคะ สั่งจองสินค้าครบ 5,900 บาท อันนี้รับฟรี รับฟรี
สะส มยอดครบ 5,900 บาทได้รับไปเลย ฟรี หรืออยากได้แบบรวดเร็วทันใจนะคะ
ค่ะ
ซื้อชิ้นใดก็ได้ใน 1 บิลได้สิทธิ์แลกซื้อทันที 900 บาท
ใช่ ซื้อสินค้าจาก Jewelry Channel นะคะ 1 บิลต่อ 3 ด้าม ใช่ไหม 1 เซตนะคะ
ใช่ใช่ใช
กับคอลเล่กชันมีดเซรามิกนะคะ สวยมากนะคะ คือเห็นแล้ว เพราะว่าเขาสามารถหั่นผลไม้ได้นะคะ หั่นผักได้นะคะ
ใช่
แล่เนื้อได้
ถูกต้องนะคะ ความพิเศษของมีดเซรามิกไม่เป็นสนิมคุณตั๊ก
เห็นไหม
นะบางทีที่เราเห็นมีดที่เป็นอลูมิเนียมเนาะเขาก็จะมีบางทีเป็นสนิม แต่นี่เลยมีดเซรามิกของเรานี้ไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอน
ถูกต้องคุณออฟนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขามีความแข็งแรงนะคะ มีความแข็งแรง
ค่ะ
มีความคงทนใช้ได้นานแน่นอนนะคะ ความคม ความเฉียบคม นี่คือข้อดีที่สำคัญน่าใช้
น่าใช้มาก
สีขาว คือท่านผู้ชมนะคะ ลองไปดูได้เลยตามที่ต่างๆนะคะ
ใช่
บางที่ยังไม่มีนะคะ
ใช่ใช่ใช่
บางที่มีแล้วแต่ราคาทั้งเซ็ตสูงมาก
ถูกต้องค่ะเพราะความพิเศษของเขามีมากมายเลยคุณตั๊กไม่ว่าจะเป็นอะเราเคยพบปัญหาที่เวลาเราหั่นผักที่มีกลิ่น อะหั่นกระเทียมหั่นหอมแล้วเราอาจจะมาหั่นผลไม้อะไรต่อและทำให้กลิ่นของกระเทียมนั้นติดมา
ค่ะ ติดผลไม้
ใช่แต่สำหรับมีดเซรามิกนี้
ไม่ติด
ไม่มีปัญหานั้นแน่นอน
ถูกต้องนะคะ ผิวของมีดเซรามิกนะคะ คือเรียบ เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถคือ คือหั่นอะไรก็ได้
ใช่ใช
หั่นอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเขามีความแข็ง
่
นะคะที่เลิศมากเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่า
ถูกต้อง
จับถนัดมือใช้งานสะดวกนะคะผู้ใช้ไม่เมื่อยล้านะคะบริเวณแขนและไหล่นะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่ก็ถือว่าเป็นข้อสำคัญนะไม่เป็นสนิมเหมือนกับมีดโลหะทั่วไป
ถูกต้องค่ะนี่เลยเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม คือคมกริบ นะคะได้ไป3อัน3เรียกว่า3ไซส์
ถูกต้อง
นะคะ ขอทบทวนโปรโมชั่นอีกครั้งนะคะก็ถือว่านะคะท่านผู้ชมเพียงสะสมนะคะยอดสั่งจองสินค้าตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนะคะครบ
ค่ะ
5,900 บาทจะได้รับไปฟรีนะคะเป็นคอลเลกชันมีดเซรามิกนะคะ1เซต3ด้าม
นี่เลยก็จะมีมีดแล่มีดหั่นมีดปอกนะคะหรือ
ค่ะ
อีกหนึ่งทางเลือกก็คือคุณผู้ชมนะคะสั่งซื้อสินค้าชิ้นใดก็ได้นะคะใน1บินก็ได้สิทธิ์ทันทีเลยในการแลกซื้อราคา900
ค่ะ
บาท
ถูกต้องนะคะย้ำกันอีกครั้งนะคะนี่คือโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมเท่านั้น1เดือนเต็มๆค่ะเตรียมสะสมกันได้เลย
ค่ะ ใช่แล้วนี่เลยเราก็มีมาให้คุณผู้ชมได้สะสมกันเลย
ค่ะ
<laughs> สำหรับคอลเลกชันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารับชมของสมนาคุณกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
นี
27 แล้ว
่ 27
เมื่อสักครู่ก่อนที่จะมานั่งตรงนี้
ค่ะ
เห็นสินค้าวางแล้วแหละ
คุณตั๊กชม <laughs> ใช่แล้ว
หยิบชิ้นนี้เลย ชอบมากนะคะเป็นสีที่สวยนะคะ
สวย
ไม่ค่อยเคยเห็น
แน่นอนนะคะเป็นสีเขียวแบบ สดใส
ค่ะ
นะคะจะไม่เชิงไปเพอริดอทเลย ก็ไม่เชิงนะก็เป็นสีเขียวของอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ
ไม่ใช่ ค่ะ
สำหรับนี้เลยนะคะของสมนาคุณวันนี้นะคะก็ประดับไปด้วย
เป็นสีเขียวของ Green Apple นี่นะคะสวยมากๆ
กรีนแอปเปิลนะคะ นี่ สวยนะเป็นดีไซน์ที่ใส่ติดเรียงด้วยมือได้คุณตั๊กและที่สำคัญ
คือหรูมาก
ดูเป็นเรียบๆแต่ดูหรูหรา
ใช่ดูหรูมากดูสวยดูไม่เล็กไม่ใหญ่นี่คือของสมนาคุณนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ของสมนาคุณมากับตัวเรือนนะคะเป็น sterling silver นี่เลยก็ถือว่าอีกหนึ่งงานดีไซน์ที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะคะกับงานสามมิตรเรียงชูอัญมณีคือดูสวยแล้วก็ดูโดดเด่น
ใช่แล้วนะคะทั้งสีสันทั้งรูปทรงที่ คือใส่ได้ง่ายๆใส่ได้เรื่อยๆใส่ได้ตลอดเลยนะคะเหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีด้วยที่สำคัญคือใส่แล้วดูหวานชอบดิฉันชอบงานที่มีความรู้สึกว่าชูเม็ดยอด เพราะว่าจะเหมือนแบบ
ค่ะ
เม็ดทำให้เม็ดยอดที่โดดเด่นขึ้นมาโดดเด่นขึ้นไปอีกนะสำหรับชิ้นนี้นี่เม็ดยอดก็ไม่เล็กเลยทีเดียว
นะคะ สีสวยมากชอบจริงๆนะคะชอบจริงๆนะคะมากับงานสามเม็ดเรียงนะคะที่สวยที่หรูที่ดูดีนะคะจะเห็นได้เลยว่าการเก็บรายละเอียดนะคะของชิ้นนี้
ค่ะ
คือดูดีมากทำดีมากๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารับชมที่มุมมองการสวมใส่กันบ้างดีกว่า
ถูกต้อง ค่ะ นี่เห็นไหมที่คุณตั๊ก ร้องว้าวตอนเข้ารายการมาว่าอุ้ยสวยจังเลยชอบมากนะคะ
คือเก็บรายละเอียดได้ดีเม็ดยอดสวยนะคะมีการฝังแบบหนำเตยด้านข้างจะฝังแบบ เป็นฝังหุ้มล็อกของบ่าวอัญมณีไว้คือ เก๋มากดูเรียบร้อยดูสวย
ใช่ ดูสวย ดูเรียบเรียบแต่ดูหรูหรานะคะเรามาฟังกันเลยว่าประดับไปด้วยอะไรนะคะก็ประดับไปด้วย
ค่ะ
green apple cinnamon นะคะเม็ดยอดเลยรูปทรงยาไนแบบทรงกลมนะคะน้ำหนักกะรัตอยู่ที่ 2.04 กะรัตนี่เลยไม่เล็กเลยเม็ดใหญ่เลย
ไม่เล็กนะ 2 กะรัตอยู่ที่ประมาณ8มิล
เท่าที่มองอยู่ตอนนี้ก็คือไม่เล็กเลยนะคุณตั๊กนะคะแล้วก็ยังมี green apple cinnamon นะคะรูปทรงเจไนแบบรูปทรงหยดน้ำนะคะน้ำหนักกะรัตอยู่ที่ 0.25 กะรัตจำนวน 2 เม็ดนะคะน้ำหนักกะรัตรวมอยู่ที่ 2.54 กะรัตค่ะแล้วก็อัญมณีรวมกันทั้งหมดมี 3 เม็ดค่ะนี่สำหรับชิ้นนี้ราคาปกติ 2,900 บาท
ถูกต้องนะคะสวยมากจริงๆนะคะชิ้นนี้คือดูสว่างดูสดใส
ใช่ดูสว่างดูสดใสและสีเขียวตัดกับสีตัวเรือนที่เป็นสีแบบ golden look ได้แบบ
เขาไม่ได้มาแบบเขียวเข้มๆนะเขาจะมาแบบเหมือนเลมอนควอต
อาจก็
แบบเหลืองนิดนิดนึง
อยู่กึ่งกลางระหว่าง lemon quartz กับ
พอลิดอท
ใช่
นะคะ
<laughs> ก็เลยเกิดมาเป็น green apple cinnamon นั่นเอง
ใช่เลยนะสีนี้ชอบจริงๆนะคะราคาปกติ
ค่ะ
2,900 บาทนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะรับไปฟรีนะคะเมื่อซื้อสินค้าหลักในรายการ Carat&Secret ค่ะเทปที่1เทปที่2จะได้รับสินค้าชิ้นนี้ไปฝากท่านผู้ชมไปด้วยนะคะสวยจริงๆนะคะก็เห็นของสมนาคุณแล้วนะคะต้องถูกอกถูกใจแน่นอนถ้าอยากรับชมสินค้าหลักต้องติดตามเราสองคน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มีความสวยงามหยิบมาฝากคุณผู้ชมให้เลือกแบบ เต็มจุใจกันไปเลยนะคะสำหรับ
ใช่แล้วนะคะมากับสีน้ำเงินนะคะเป็นม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะมีการเล่นดีไซน์เล่นรูปทรงบริเวณบ่าแหวนเขาจะทำเป็นลักษณะของ
ของ
เดี๋ยวนะเหมือน
จำ
หงส์เหมือนแบบ เหมือนหงส์ไหม
ใช่ใช่ใช่ นี่เลยเนี่ยตรงบ่าแหวนด้านข้างเนาะ
ใช่ นี่ถือว่าเม็ดยอดก็สวยอยู่แล้วแต่เพิ่มด้านข้างนะคะให้มีเหมือน รูป
มี
สัญลักษณ์
ดิฉันเหมือนเป็นแบบว่าสถานที่ที่มี อะไรพวกรูปปั้นพวกที่เขาจะปั้น ของพวกโรมันอะไรอย่างนี้เนาะ นึกออกไหม
นึกอ
อ่ะ
อกที่จะเป็นเหมือนรูปปั้นที่ดูอิสระ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมมากับตัวเรือนนะคะเป็นสลิง
นะคะ
silver นะคะชุบเคลือบด้วยสี golden look ก็คือชุบเคลือบด้วยทองคำแท้ 14K
ใช่แล้วค่ะนี่เลยสีสันเข้ากันลงตัวสำหรับอ่ะสีนึกถึงสีม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้เราก็จะต้องนึกถึง
แทนซาไนท์
พลอยหนึ่งชนิดนั่นก็คือแทนซาไนท์นะคะสำหรับแทนซาไนท์นี้
ใช่แล้ว
มีแหล่งกำเนิดอยู่ที่เดียวในโลก
ถูกต้องก็คือประเทศแทนซาเนียนะคะเพราะฉะนั้นคืออาหารยากนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเกิดจากที่ที่เดียวนะคะก็ต้องหายากอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช
วันนี้นะคะเราถึงนำอัญมณีที่เรียกได้ว่าได้สีสันของแทนซาไนท์ได้ทั้งประกายของเซียมอนนำมาฝากท่านผู้ชม
่ ใช่แล้วค่ะนี่เลยนะคะได้ถึง2ต่อนะคะสีสันของแทนซาไนท์และได้ประกายของเซียมอนไปด้วยนะคะนั่นก็คือแทนซาไนท์เซียมอนนั่นเอง
ถูกต้องนะคะมารับชมมุมมองการสวมใส่กันเลยค่ะ
ค่ะนี่เห็นไหมคุณตั้งสมใส่ก็ดูสวยดูแบบ พอดีพอดีนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะประดับไปด้วยแทนซาไนท์เซียมอนนะคะรูปทรงเจียไนแบบรูปทรงไข่นะคะน้ำหนักกะรัตอยู่ที่
เป็นรูปไข่
0.43 กะรัตจำนวน 2 เม็ดแล้วก็รูปทรงเมล็ดข้าวนะคะ 0.1 กะรัตจำนวน 2 เม็ดนะคะแล้วก็ยังมีเซียมอนที่เราเห็นอยู่เลยด้านข้างนะคะรูปทรงกลมนะคะ
นี่
0.005 กะรัตจำนวน 16 เม็ดนะคะน้ำหนักกะรัตรวมอยู่ที่ 1.14 กะรัตค่ะและก็อัญมณีรวมกันทั้งหมดมี 20 เม็ดค่ะ
ว้าวนี่นะคะ
เห็นอย่างนี้ 20 เม็ดนะ นี่เห็นไหมดิฉันชอบนะคือแบบดูน่ารักน่ารักนะคะเป็นดีไซน์ที่
เฉพาะเซียมอนก็16 แล้ว ไม่สูงนะงานไม่สูงแต่ดู
นี
กว้างเหมือนกัน่
ใช่ใช่ใช่
นะคะคือสามารถสวมใส่นะคะคือใส่แล้วนึกถึงสวมใส่ทอง
ใช่เป็นงานที่เป็นทองนะคะ
ใส่งานทองตัวเรือนทองคำนั่นเองนะคะชิ้นนี้ก็สามารถนะคะท่านผู้ชมที่ ชอบชิ้นนี้สั่งจองชิ้นนี้ได้กับราคาพิเศษ
ใช่แล้วค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะรหัส 44814 นะคะราคาปกติอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะแต่วันนี้นะคะคอลเลกชันที่ 27 คุณผู้ชมสามารถสั่งจองได้ในราคาเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าวนะคะ 2,900 บาทท่านผู้ชมอย่าลืมว่าจะได้รับของสมนาคุณไปด้วยนะคะก็คือ
นี่เลย
คู่นี้สวยมาก
มาคู่กันเลย
ใส่ด้วยกันได้นะคะใส่ด้วยกันได้เลยคือถูกอกถูกใจสั่งจองได้เลย 021054093 นะคะย้ำกันอีกครั้งนะคะคู่นี้
<laughs> ค่ะ
2,900 บาทท่านผู้ชมสามารถแบ่งชำระได้ด้วย 0% นานถึง3 เดือนค่ะ1 คอลเลคชัน7
ค่ะ
วันอย่าปล่อยให้เวลาหลุดลอยไป
ถูกต้องค่ะเพราะว่าพลาดโอกาสนี้ไปแล้วคุณผู้ชมก็จะไม่ได้ราคาโปรโมชั่นแบบนี้นะคะดังนั้นชื่นชอบแล้วโทรเข้ามาสั่งจองกับเราก่อนเลยนะคะมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนี่วงแรกนะ
นี่ วงแรกนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมชิ้นต่อไปกันเลยค่ะว่าจะเป็นดีไซน์แบบไหน
ค่ะ
นี่มาเป็นเซต
มาเป็น
มาเป็นแบบเข้าเซตกันนะคะสำหรับชิ้นนี้ก็เป็นจี้
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมได้ไปพร้อมกับสร้อยคอ
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าดีไซน์เดียวกันเลยดีกว่า
เป็นดีไซน์เดียวกันคือมา ใส่ได้เป็นเซตอะเนาะใส่ได้เป็นเซตนะคะ
ใส่ได้เป็นเซต
ก็มากับงานดีไซน์นะคะ ที่ด้านบนก็จะเหมือนอย่างที่คุณออฟบอกไปเหมือนรูปปั้นลายแบบอิสระ
เราจะเห็นเหมือนเสาของสถานที่โบราณของแบบโรมันหรืออะไรที่เขาทำเป็นลวดลายของ คือเหมือนอะที่เวลาเราเห็นเคยเห็นไหมน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยที่มีอยู่
ฐานของน้ำพุแบบนั้น่
ใช่ใช
นะคะ
ประมาณนั้นเลยนะคะ
เราไม่แน่ใจว่า พูดถูกหรือเปล่าแต่นึกออกนะแต่นึกออก
ใช่ <laughs> นึกออกนึกออกค่ะอะ
<laughs> ใช่นะคะ ก็ถือว่าเป็นลายที่แบบดู อิสระดูผิวไหวดูอ่อนช้อย
ใช่แล้วจะดูสวยงามใช่เขาจะเป็นอะไรที่ดูอ่อนช้อยดูนุ่มนวลดูมีดีไซน์นะคะสำหรับชิ้นนี้ก็
เหมือนเล่นดีไซน์ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
ดีไซน์เข้ากันเลยสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมแหวนไปแล้วก็นี่จี้ที่ดีไซน์เดียวกัน
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวมารับชมนะคะ นี่กับดิฉันเลยนะคะ วันนี้ก็มาเป็นสีสันนะคะของสีน้ำเงินอมม่วงของแทนซาไนท์นะคะท่านผู้ชมก็ประดับไปด้วยนะคะ
ค่ะ
มีแทนซาไนท์อยู่ถึง4เม็ดด้วยกันที่ประดับอยู่
ใช่แล้วค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะก็ประดับไปด้วยเซียมอนแทนซาไนท์นะคะรูปทรงเจียไนแบบรูปทรงไข่นะคะ 0.43 กะรัตจำนวน 2 เม็ดนะคะแล้วก็รูปทรงเมล็ดข้าวนะคะ
ค่ะ
0.1 กะรัตจำนวน 2 เม็ดแล้วก็เซียมอนรูปทรงกลมนะคะ 0.005 กะรัตจำนวน 16 เม็ดน้ำหนักกะรัตรวมอยู่ที่ 1.14 กะรัตนะคะแล้วก็อัญมณีรวมกันทั้งหมด 20 เม็ดก็คือขนาดเดียวกันเท่ากับแหวนเมื่อสักครู่นี้เลย นี่
เท่ากันเลยใช่ไหมไหนขอดูหน่อยสิ
เท่ากันเลยเท่ากันเลย นะคะ
เท่าจริงหรือเปล่านะ
เท่ากันเลย
เท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าทำเป็นลักษณะของจี้นะคะ ที่เล่นของเหมือนกับนี่แหละรูปปั้นที่เราพูดถึงนะคะ แบบบิดช้อยให้เป็น เบลลอยสร้อยด้วย
สวยนะจริงๆแล้วจะทำเป็น
ดูหวานหวาน
เบลร้อยสร้อยธรรมดาก็ได้หรือจะทำเป็นก้านแหวนตัวเรือนธรรมดาก็ได้นะคะเราก็ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไปเพื่อให้ดูสวยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ใช่ อย่างที่บอกไปนะคะว่าอะไรที่ทำแล้วเกิดความสวยงามขึ้นเราจะทำนะคะ ใส่ไปเล็กๆน้อยๆใส่ไปบ้างมองไม่เห็นบ้างนะคะ เหมือนกับเวลาที่เราใส่รองลาย
ใช่แล้วใช่แล้วไม่เห็น
อยู่ด้านหลังแหวนนะ มองไม่เห็นนะ
มีเราคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่ามี
ใช่ แต่พอรู้ว่ามีก็รู้สึกแบบ สบายรู้สึกว่าคือสวยฉันรู้ว่ามี
ถูกต้องรู้สึกว่าสวย <laughs> ใช่
ฉันรู้ว่ามี
ฉันรู้ว่าสวยพร้อมแล้วนะอ่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะรหัส 44815 นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะแต่วันนี้นะคะ 2,900 บาทเช่นเดียวกันเลยได้สร้อยไปด้วยนะคะนี่แล้วก็มาเป็นคู่
ไม่ได้ให้เฉพาะ
มาเป็นขี้มาเป็นขี้
<laughs> ไม่ได้ให้เฉพาะสร้อยนะ ให้แหวนวงนี้ไปด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
สีทองกรีนแอปเปิลนั่นเอง
สวยงามมากนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบนะคะสวมใส่จี้ ที่เรียกได้ว่าใส่ได้ทุกๆโอกาสขนาดกำลังพอเหมาะและสีสันของแทนซาไนท์ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะซึ่ง
ถูกต้องค่ะ
แหล่งเดียวในโลกเท่านั้นที่มี
ประเทศแทนซาเนียนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเราถึงได้นำนะคะด้วยวิวัฒนาการนะคะของเครื่องประดับด้วยเทคโนโลยีต่างๆนำมา
ค่ะ
create นะคะของเซียมอน
ใช่แล้ว
นะคะให้ได้สีสันของแทนซาไนท์นั่นเองฝากคู่นี้ไว้ด้วยนะคะสินค้า มีจำนวนจำกัดโทรก่อนได้รับสินค้าไปสวมใส่ก่อนแน่นอน
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะอ่ะ มาแล้วแหวนจี้
จี้ขาดอะไร
ขาดอะไร
ต่างหู
<laughs> ไปรับชมเลยค่ะ นี่เห็นไหม วันนี้มาแบบว่า เซตที่เป็นแบบว่ารายละเอียดเดียวกันหมดทุกประการ
ครบ อย่าบอกนะว่าหน้าแหวนเท่ากัน
ต่างหูอาจจะเล็กกว่าโอ้เท่ากันเลยคุณตั๊กใช
เท่ากันเลย่ นะคะ
โอ้โห นะคะก็
นี่คืองานที่ตั้งใจทำให้เท่าทำให้ได้เป็นเซตกันทำให้คือใส่แล้วรู้ว่า
ใช่
มาจากที่เดียวกันแน่นอน
เป๊ะทุกอย่างนะคะหมายว่ากระทั่งน้ำหนักกะรัตทุกๆอย่างทุกๆเม็ดเท่ากันเป๊ะเดียวกันหมดเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เรียกได้ว่าสวยครบเซตเลยจริงๆค่ะ
ค่ะ ถูกต้องคุณออฟนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องประดับใส่ทั้งเซตที่เป็นรายละเอียดเดียวกันเหมือนกันทุกประการคือบางทีที่เรารู้สึกว่าเราหยิบงานเซตเราก็อยากให้ทั้งหมดเหมือนกันใช่ไหมคุณตั๊ก
ถูก
คือเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเขามาด้วยกัน
ใช่บางทีเวลาที่สวมใส่งานที่เป็นเซตนะบางทีคิดว่าสีเขียวแล้ว สีเขียวเหมือนกันแหวนจี้ต่างหูแล้วจะใส่ด้วยกันได้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็อาจจะได้แต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะไงยังไม่เป๊ะ
ไม่ใช่ ยังใช่ถูกต้องนะคะมาดูที่ต่างหูกันบ้างดีกว่านะคะมากับงานดีไซน์นะคะของสีสันที่เป็นสีน้ำเงินของแทนซาไนท์ เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะเอามารับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะอ่ะมาแล้ว
เห็นไหมแบบ
ชอบนะ ดิฉันเป็นคนชอบแทนซาไนท์นะเขาเป็นสีแบบจะไม่น้ำเงินแบบจ๋าไปเลยคือแอบซ่อน
น้ำเงินม่วง รู้ไหมคุณออฟว่า
ความสวย
ใครที่คลั่งไคล้มากคลั่งไคล้กับแทนซาไนท์คุณเม่นชอบมาก
ใช่ใช่คุณเม่นชอบมาก เมื่อวานคุณเม่นก็เพิ่งคุยกับดิฉันไปว่าชอบมากแทนซาไนท์อยากได้แบบเม็ดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วแทนซาไนท์ไม่มีเม็ดใหญ่ๆคือ
ใช่ไหม
ไม่มีใหญ่มากๆนะคุณตั๊กเพราะว่าราคาสูงมาก
ใช่ ถูกต้องทุกวันนี้จะบอกว่าอัญมณีทุกชนิดคือแทบไม่มีเม็ดใหญ่แล้ว
ใช่ นะคะดังนั้นเราจึงมีการ create ขึ้นมานะคะเพื่อให้ได้สีสันเหมือนกันองค์ประกอบเหมือนกันนะคะแต่ว่าได้ในสิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ ถูกต้อง
นี่ สำหรับชิ้นนี้นะคะประดับไปด้วยแทนซาไนท์เซียมอนนะคะรูปทรงไข่นะคะ 0.43 กะรัตจำนวน 4 เม็ดนะคะแล้วก็รูปทรงเมล็ดข้าว 0.1 กะรัตจำนวน 4 เม็ดแล้วก็เซียมอนนะคะ 0.005 กะรัตจำนวน 32 เม็ดนะคะน้ำหนักกะรัตรวมอยู่ที่ 2.28 กะรัตนะคะแล้วก็อัญมณีรวมกันทั้งหมด 40 เม็ดค่ะก็จะเป็น2ข้างของขนาด ทุกๆขนาด
ขนาดเท่ากันต่างหูเพิ่มขึ้นมาได้อีกข้างหนึ่ง
เท่ากัน ใช่แล้ว ก็เป็นความพิเศษนะคะของดีไซน์ที่ใส่ง่ายๆสำหรับต่างหูนะต่างหูปักก้านนี่ดิฉันมีความรู้สึกว่าใส่ง่ายที่สุดละ
เป็นปักก้านนะคะนี่เลย คือเขาใส่ติดหูไง
ใช่ ใส่ติดหูใส่ง่ายๆใส่กับเสื้อผ้าอะไรก็ได้นะคะสวยงามหมดไม่ว่าจะทำผมทรงไหนจะมัดผมจะปล่อยผมสวยหมดเลยนะ
ถูกต้องนะคะถือว่าเครื่องประดับนะคะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวเราด้วยเครื่องประดับนะคะไม่ว่าจะเป็นแหวนจี้ต่างหูนี่ใส่ได้หมด
ค่ะ ใส่ได้หมด
เลือกใส่ได้เลยนะคะคืออวัยวะร่างกายของเราก็ถือว่ามีหลายๆส่วนที่ เอาไว้ใส่เครื่องประดับ
ถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้นก็เติมเต็มความสวยงามความสวยความสดใสความมั่นใจนะคะกับเครื่องประดับจาก Jewelry Channel นะคะกับคอลเลกชันที่ 27 นะคะต่างหูคู่นี้คุณอ๊อฟ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับต่างหูคู่นี้นะคะรหัส 44816 นะคะราคาปกติอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะ 3,900 บาทเท่านั้นที่คุณผู้ชมสามารถสั่งจองได้นี่
ว้าว ถูกต้องนะคะ
เบาๆ
3,900 บาทท่านผู้ชมต่างหูนะคะได้รับแหวนนะคะเป็นสีสันของสีเขียวของ Green Apple ไปด้วยนะคะ
สวยมาก <laughs> สวยมากสวยมากจริงๆคือประกายเขาเยอะมากจริงๆนะคุณตั๊กประกายแบบเยอะมาก
ซึ่งเป็นสีที่ฉันชอบมาก ถูกต้องนะคะนี่เลยนะคะ 021054093 นะคะตัวเรือนเป็น sterling silver นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสามารถเลือกเปลี่ยนสีตัวเรือนได้นะคะเลือกเปลี่ยนไซส์แหวนได้นี่
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับคู่นี้นะคะ 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ มาเป็นเซตขนาดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็มีราคาที่เป็นโปรโมชั่นเป็นเซตมาฝากคุณผู้ชมแต่ไปรับชมเป็นเซตกันก่อนเลยค่ะ
ว้าวนะคะนี่เลย
นี่เห็นไหมอยู่รวมกันครบทั้งหมด
ครบแก๊ง
ครบแก๊ง <laughs> สวยนะ
<laughs> สวยๆนะคะคือทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เลยนะคะมีแหวน มีจี้มีต่างหู
ค่ะ
นะคะสามารถสวมใส่เข้าเซตได้ในราคาที่พิเศษที่สุด
ใช่แล้วค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับทั้งหมดนี้นะคะเป็นเซตที่เข้ากันแบบลงตัวทุกๆประการเลยนะคะ
ถูกต้อง ไหนนะคะก็ถ้าพูด เป็นชิ้นนะคะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมนะคะสั่งจองสินค้านะคะแหวนอย่างเดียว
ค่ะ
2,900 บาทนะคะ
ค่ะ
จี้อย่างเดียว 2,900 บาทจี้พร้อมสร้อยไปด้วยนะคะต่างหูอย่างเดียว
ค่ะ
3,900 บาทนะคะแต่ถ้าสั่งจองเป็นเซต
เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้คุณผู้ชมเลย <laughs> สำหรับเป็นเซตนะคะทั้งหมดนี้นะคะราคาปกติอยู่ที่ 12,700 บาทนะคะแต่
ค่ะ
คอลเลกชันนี้วันนี้ 7 วันเท่านั้นที่คุณผู้ชมจะได้ราคานี้นะคะ 6,900 บาทเท่านั้น
6,900 บาทนะคะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเลือกที่จะสั่งจองเป็นชิ้น
900 บาท ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าแหวน 2,900 จี้ 2,900 นะคะต่างหู 3,900 รวมๆนะคะก็จะอยู่ที่โดยประมาณนะ 8,000 กว่าบาท
ใช่
นี่เลยนะคะก็ถือว่า 8,000 กว่าบาทนี้ท่านผู้ชมสั่งจองเป็นเซตเถอะ
7,000 กว่าบาทคุณนะโอ้ยใช่ใช่8 9,000 กว่าบาท 8,000 กว่าบาทถูกแล้ว
8,800 ประมาณนะประมาณนะคะท่านผู้ชมก็
งงตัวเลขนิดนึง
<laughs> คือถ้าสั่งจองเป็นเซตคือจะได้เซตละ 6,900 บาท
ใช่ใช่
ชิ้นก็เป็นโปรโมชั่นอยู่แล้ว
ถูกต้องนะคะนี่ถือ
เซตก็ยิ่งเป็นโปรโมชั่นเข้าไป
ถ้าชื่นชอบเป็นเซตนะคุณผู้ชมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะที่สำคัญได้แบบครบเซตคุณผู้ชมสามารถเลือกสวมใส่ได้
ค่ะ
หลากหลายโอกาสนะคะสำหรับงานเป็นเซตคือในชีวิตประจำวันก็ได้ใช่
คือจะหยิบชิ้นเดียวก็ได้ ถ้าเป็นชีวิตประจำวันนะคะจะใส่แหวนหรือจี้หรือว่าต่างหู ชิ้นเดียวก็ได้
ถูกต้องนะคะหรือจะไปออกงานก็ได้ทั้งหมดนี้เลยหรือจะเป็นเซตที่ใส่ประจำตัวเราติดตัวเราก็ได้เพราะเขาดูไม่ได้เวอร์แต่สามารถสวมใส่ไปงานได้
นะคะ คือถ้าใส่ทั้ง3ชิ้นนี่ ก็ถือว่าเอาอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้องนะคะดิฉันก็เห็นนะคุณแม่ก็จะมีงานเป็นเซตที่เขาเข้ากันทั้งหมดแล้วเขาใส่แบบทุกๆโอกาสได้ด้วย
คือมันก็ต้องมีบ้าง
ใช่ใช่
มันก็ต้องมีบ้างนะคะจะ มีแหวนมีจี้มีต่างหูมี บางทีก็มีแหวนเยอะๆนะจี้ลองลงมาลองลงมานะคะแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ต้องมีเป็นเซตบ้างเหมือนกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทบทวนโปรโมชั่นอีกครั้งนะคะเซตนี้
ถูกต้อง
6,900 บาทท่านผู้ชมจะได้รับของสมนาคุณไปด้วย1ชิ้น
ค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะคะ
นะคะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่แหวนกันก่อนก็ได้คุณออฟนี่เลย
ใช่แล้วค่ะ สำหรับแหวนนะคะรหัส 44814 นะคะ 2,900 บาทนี่เลย แล้วก็ขยับมาเป็น จี้นะคะ
จี้พร้อมสร้อย
44815 นะคะน้ำหนักกะรัต 1.14 กะรัตนะคะ 2,900 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ดูดีไซน์ดูดีไซน์
ชอบนะชอบนะดิฉันชอบทั้ง3 ชิ้นเลย
นี่ ใช่ นะคะหรือว่าจะเป็นต่างหู
แล้วก็ ต่างหูนะคะรหัส 44816 นะคะ
ค่ะ
3,900 บาทค่ะน้ำหนักกะรัต 2.28 กะรัตนี่
ถูกต้องนะคะทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะซื้อแยกเดี่ยวหรือว่าจะซื้อเป็นเซตนะคะของสมนาคุณที่จะได้รับไปนะคะก็คือชิ้นนี้ได้ไปฟรีเมื่อซื้อสินค้าหลักในรายการ Carat&Secret ค่ะไม่ว่าจะเป็นเทปที่1หรือว่าจะเป็นเทปที่2ค่ะต่างหูคู่นี้นะคะต่างหูไม่ใช่สีแหวน
ค่ะ แหวน
แหวนวงนี้นะคะ 44783 นะคะประดับไปด้วย
ค่ะ
green apple นั่นเองนะคะเป็น green apple salmon นะคะ3เม็ดน้ำหนักกะรัตอยู่ที่ 2.54 กะรัตราคาปกติ 2,900 บาทวันนี้รับไปฟรี
ถูกต้องแล้วค่ะนี่เลยนะคะ สำหรับคอลเลกชันนี้ก็
ค่ะ
สวยงามโดดเด่นนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องประดับเป็นเซ็ตก็นี่เลยค่ะ7วันเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้อย่าลืมที่จะโทรเข้ามาสั่งจอง
ถูกต้อง สามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ 021054093 นั่นเองนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะหลายๆท่านสงสัยอะไรก็สอบถามเจ้าหน้าที่เราได้เลยค่ะ
ใช่ ถูกต้องนะคะวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะคุณออฟจิรายุและดิฉันตักอธิชาขอลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมที่รักเครื่องประดับถ้าไม่อยากพลาดสินค้าและโปรโมชั่นแรงๆกับ Jewelry Channel กด Subscribe ตรงนี้สิครับ